สองวันก่อนนะคะพ่อแม่สามีบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ให้รถกับลูซี่ใช่ปะท่านก็บอกว่าให้ไปที่บ้านท่านนะไปกินกาแฟกันคุยกันอะไรเงี้ยรถก็เลยพาลูซี่อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเดินไปนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกันสองคนนะพอไปถึงก็คุยกันทั่วๆไปค่ะท่านก็ถามรถว่าเออเนี่ยช่วงปีใหม่อะเอายังไงรถก็คิดว่าเออช่วงปีใหม่ของที่นี่ใช่ปะเพราะว่าเราก็จะกินข้าวกันรถก็เลยถามท่านว่าจะกินข้าวที่บ้านของท่านหรือว่าจะกินข้าวที่บ้านรถก็แล้วแต่ฉันยังไงก็ได้สะดวกเอาแล้วแต่เธอแล้วกันอะไรเงี้ย ท่านบอกไม่ใช่ไม่ใช่ฉันถามถึงเกี่ยวกับบ้านของเธอปีใหม่อ่ะช่วงปีใหม่หรือว่าอะไรก็ได้อะไรเงี้ย คือฉันอยากจะให้ของขวัญกับพ่อแม่เธอก็เลยบอกอ่ะ แล้วบอกอ้าว คือประมาณว่า ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยฉันฉันให้พ่อแม่ฉันอยู่แล้วฉันซื้อของให้พ่อแม่ฉันอยู่แล้วช่วงปีใหม่หรือว่าช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ยนะ เอ่อ เกรงใจท่านเพราะว่าท่านให้เรามาตลอดท่านก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันฉันอยากให้ฉันอยากให้นะอะไรเงี้ยท่านพูดอยู่เงี้ยฉันอยากให้ฉันอยากให้ไม่สนใจว่าจะเหตุผลด้วยอะไรก็ช่างฉันอยากให้ ก็ท่านก็เลยบอกว่า เนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกันนะฉันจะให้เป็นเงินสดแล้วกันให้พ่อแม่เธอเธอก็ เอาไปให้พ่อแม่เธอนะเอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ ฉันไม่สนใจหรอกว่าจะอะไรไงอันเนี้ยคือฉันอยากจะให้เป็นของขวัญ จะเป็นช่วงคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ก็แล้วเธอแล้วแต่เธอว่าเธอจะให้พ่อแม่เธอยังไง แล้วฉันก็ไม่สนใจว่าท่านจะเอาไปทำอะไรจะไปซื้ออะไรจะไปซื้อของตกแต่งบ้านจะไปใช้สอยซื้อฟงเสื้อผ้าคือฉันอยากให้ด้วยความเต็มใจ ลูกก็เลยแบบหุย จะให้ของขวัญ แบบนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็แบบเนาะตกใจคือแบบดีใจอะดีใจทั้งตกใจนะในตัวด้วย เลยแบบอ้าว ก็ก็ถามว่าเอ้าทำไมอ่ะแล้วคือแบบ พูดไม่ถูกอะตอนนั้นพูดไม่ถูกเลยเราแบบตื้นตันน้ำตาไหลเลยนะตอนคุยกับท่านน้ำตาไหลว่าเออท่านอะ มีน้ำใจกับกับเรายังยังยังไม่พอนะท่านแบบทุกอย่างคือคือบอกตรงว่า ตั้งแต่รถมาอยู่เนี่ยตั้งแต่มาอยู่สเปนครั้งแรกเนี่ยท่านเป็นคนที่พารถไปหาซื้อคงซื้อของให้เงินใช้ให้อะไรตลอดนะแล้วเวลาที่เรากลับบ้านที่เมืองไทยใช่ไหมท่านก็จะให้ตังค์ทุกครั้งเลยนะ สองร้อยสามร้อยยูโรแล้วแต่ท่านนะเพราะว่าท่านอยากจะให้เราอะไรเงี้ย คือ ทุกครั้งอะทุกครั้งที่แบบไม่ว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าจะอะไรคือเขาเห็นเราเป็น เหมือนว่า เป็นเป็นคนในครอบครัวเห็นเราเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานอะไรเงี้ยไม่เคยมองเป็นอย่างอื่นเลยนะตั้งแต่ครั้งแรกที่รถมาที่นี่เลย ให้มาตลอดรถเลยแบบ คือคือเราเราเรารู้สึกแบบอ้าว โห ให้เรายังไม่พอนะ ให้เราทุกอย่างยังไม่พอนะยังยังยังนึกถึงพ่อแม่เราอะไรเงี้ยนึกถึงคนในครอบครัวของเรา มันมันสุดยอดอะเราไม่รู้จะพูดยังไงนะท่านบอกว่าเนี่ยฉันอะ เงินเงินเดือนของท่านเดือนนี้ใช่ปะเงินเดือนเกษียณนะคะ ออกมาสองรอบ เดือนนี้นะออกมาสองรอบ ท่านก็เลยแบบ อยากจะให้แล้วท่านก็บอกคือฉันไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะมันมันเป็นช่วงโควิดด้วย ทำให้แบบคือไม่ได้ใช้ตังค์ว่างั้นเถอะท่านบอกเงี้ย ท่านก็ไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะเพราะมันออกมาสองรอบ มันออกมันออกมาแบบเบิ้ลนะคะ เราก็เลยอ้าว คือคือก็สงสารท่านนะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดอะไรด้วยเพราะว่ายิ่งยิ่งปีนี้ท่านเกษียณมาแล้วท่านก็แบบอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวแต่ก็ไปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย อยากจะไปเมืองไทยก็ไปไม่ได้ทั้งที่ เราน่าจะไปอยู่เมืองไทยกันแล้วนะช่วงนี้อะไรเงี้ย ท่านก็แบบ พูดแบบเหมือนแบบเศร้าๆนิดนึงว่าไปไหนกันไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเงินมันก็ไม่ได้ใช้ อะไรเลย ท่านก็เลยแบบเออคิดว่าท่านก็คุยกับกับกันสองคนนะว่าเออทำไงดีอะไรก็อยากจะช่วยอยากจะช่วยครอบครัวรถอะไรเงี้ยให้พ่อแม่รถเพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ เออเขา ท่านคือเราคุยกันทั่วๆไปแล้วเราก็คุยกันถึงเรื่องแบบ สวัสดิการของที่นี่ท่านก็เลยถามท่านก็เลยถามรถนะว่าเออแล้วแล้วแล้วพ่อแม่เธออะไรยังไงเลยบอกอุ้ย เหมือนกับว่าเราคือพ่อแม่เราทำนานะก็รับเป็นเงินสดอะไรเงี้ยสวัสดิการรัฐมันไม่ได้ช่วยอะไรมากมายมันก็ได้แค่นี้นิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็พอกินเป็นเดือนๆไปอะไรเงี้ยเราก็ส่งเสียท่านอยู่แล้ว นั่นแหละ ท่านก็เลย อยากจะช่วยตรงนี้นะ เป็นเงินมาให้นะคะให้ให้มา ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับรถเพราะว่าท่านให้รถมาด้วยนะเอาไปซื้อของตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยให้เก็บไว้ซื้อของตกแต่งบ้าน แล้วก็เงินส่วนนี้ก็ไปให้พ่อแม่เธอนะอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้โหโคตรแบบ คือพูดไม่ถูกว่าแบบมันจะดีใจขนาดไหนมันจะรู้สึกซาบซึ้งขนาดไหนสำหรับ สำหรับ ท่านที่ให้เราไม่รู้จะยังไงเราก็กอดท่านบอกว่าอุ้ยขอบคุณมากกอดท่านแบบ กอดท่านในความรู้สึกแบบเราเราเรา เราเต็มที่กับท่านเรารักท่านมากเลยแบบไม่ใช่แค่ว่าท่านให้เงินเราตรงนี้นะแค่ตรงนี้นะคือท่านให้เรามาตลอดตั้งแต่เราอยู่อยู่สเปนครั้งแรกเลย นั่นแหละมัน ก็เลยแบบว่าโอ้ เนี่ย แล้วก็กะว่าเออเดี๋ยวจะโอนให้พ่อแม่ก็เงินตรงนี้เราก็ไม่อยากจะเอามาใช้นะเราก็จะยกให้พ่อแม่เลยเพราะว่าท่านก็ให้เรามาแล้วด้วยอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็มีเงินเงินมาตกแต่งบ้านแล้วนะอะไรเนี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเก็บเอาไงก็จะพยายามเก็บเอาช่วงเนี้ย เพราะว่ารถรถพูดกับมิสเตอร์ไงว่าเออเฮ้ย โหแย่จริงๆคือมันคือปกติเราจะเป็นคนที่เก็บเงิน เก็บเงินตลอดนะว่าเราจะทำอะไรทำอะไรแต่ว่าปีนี้มันไม่ได้ดั่งใจรถเลยวันนั้นรถก็เลยพูดกับมิสเตอร์แล้วแบบรู้สึกแบบ มันแย่อะไรเงี้ยทั้งที่เราอยากจะตกแต่งบ้านเราอะนะเงี้ย พอได้เงินตรงนี้มาก็อ๋อค่อยชั่วหน่อย <laughs> ดีใจมากเลยก็นั่นแหละมามาเล่าสู่ให้ฟังนะคะว่า รถเป็นคนที่โชคดี อย่างหนึ่งเลยนะโชคดีที่แบบว่าพ่อแม่สามีท่านท่าน ใจดีกับเราเห็นเห็นใจเราแล้วก็ท่านเข้าถึงในความรู้สึกของครอบครัวรถอะว่างั้นเถอะนะ ก็ ไม่รู้จะทำไงก็ได้แต่กอดท่านแบบดีใจสุดๆนะ